สวัสดีค่ะ รายการจะตามทำไม มีหลายเทปแล้วนั่นน่ะ
พูดดัง
ค่ะ ก็ ฝากถึง พี่แอดมินของทุกบ้านเลยนะคะใช่ไหม
ของบ้านเราสิ
ของบ้านพาซ่าใช่ไหม
ของบ้านเราบ้านทุกบ้านอ่ะ
เอาแล้วพูดผิดตรงไหนอะตอนแรกก็ถูกแล้วไง
sorry
ของทุกบ้านเลยนะคะก็ขอบคุณนะคะจะเข้าไปซุ่มอ่านตลอดเวลานะคะใครเมาส์จอนี่จะเห็นหมดนะคะแต่ว่ายังจำชื่อ login ไม่ได้จะได้รู้ว่าเป็นใครนะ แล้วก็ รายการจะตามทำไม น่าสิใส่กันว่าจะตามทำไมวันนี้เขาไม่มีคำถามมาให้จะเวิร์นคนเดียวจะเวิร์นอะไรอ่ะพี่
เป็นยังไงบ้างวันนี้ไม่มีรายการ
ฮะ
เป็นยังไงบ้างวันนี้ไม่มีรายการโล่งใจปะ
สบายใจมาก
แล้วไปทะเลแล้วทำไมต้องใส่ ทำไมไปทะเลแล้วทำไมต้องใส่ห่วงยางมาที่กรุงเทพด้วยอ่ะ
ก็ ไม่ได้ใส่นะคะ
กรุงเทพน้ำไม่ท่วมสูงนะ
พอดีว่าย้ายไปต่างจังหวัด ก็ไปเล่นน้ำทะเลก็อาจจะต้องแบบ คล้ำขึ้นนิดนึง <laughs> คล้ำขึ้นนิดนึง
อย่าเน้น
อะไรอย่างนี้ อุ้ยจะกระทบใครหรือเปล่าคะก็ขอโทษนะคะ
ไม่มีตรงนี้มีแต่คนขาวๆอ่ะ
ค่ะ ค่ะ ไงก็ ลาไปก่อนดีกว่าหนูว่นแค่นี้แหละหนูว่นไม่เก่งไปต่อในทวิตละกันนะคะ บ๊ายบาย